ใช่ครับใช่ครับก็คือสิงคโปร์เวียดนามเหล่านี้ผมคิดว่าคือเราต้องดูตัวอย่างแบบนี้ว่า
เออ เออ
เวทีการเมืองโลกนั้นเป็นเวทีที่มันแบกความคาดหวังและมันมีการใช้ภาษากายในการสื่อสารมันมีจิตวิทยาทางการเมืองกับนะประเทศที่เราจะไปพูดจาแลกเปลี่ยนหรือหาแนวทางต่างๆในการที่จะขับเคลื่อนประเทศ
ค่ะ
ครับ
นะครับก็คือเอาอาจจะเป็นการส่วนตัวได้นะเป็นการส่วนตัวแต่ทั้งหมดเนี่ยจะต้องถูกคัดกรองก่อนที่จะปล่อยเป็นสารมาหาประชาชนนะครับ
ครับ ใช่ครับนี่จริงๆเลยเราเนี่ยมีปัญหาตลอดเลยนะครับแล้วเงินภาษีกูแหม
ใช่
อาจารย์ครับ2 เดือนเศษวันที่เขาแถลงนโยบายนะครับก็ออกข่าวเลยทันทีนะครับออกข่าวโดยไม่ข่าวทั่วไปเนี่ยนะครับไม่ใช่รัฐบาลออกว่า
อ่าครับ
ท่านนายกเศรษฐาหรือเศรษฐาเนี่ย ได้อนุมัติเงินใช้จ่ายไป 260,000 ล้านเป็นงบเกี่ยวกับ
อืม
ประชานิยมเกือบทั้งสิ้นนะครับเช่นลดราคาน้ำมันเราก็ต้องเอาภาษีไปนะครับ
อ่า อืมครับครับ
นี่เลยครับแล้วก็ไอ้ค่ารถไฟฟ้า20 บาทเราก็ต้องเอาภาษีเราไปซับซิไดซ์อาจารย์ครับไปสนับสนุนนะครับมาตรการรักษาเสถียรภาพข้าวเปลือกนะครับโอ้โห
อืมครับ
50,000 กว่าล้านแล้วเขาบอกว่าไหนอะโคตรพ่อโคตรแม่งบอกว่าเกษตรทำนาดีทำข้าวดีได้กำไร
ครับ
แล้วทำไมมึงต้องเอาเงินสนับสนุนอีก
ครับ
เนี่ยแหละครับอาจารย์ครับอย่างนี้ไม่เจ๊งเหรอครับ
คือจริงๆครับ คือจริงๆแล้วการแก้ปัญหาด้วยกันในมุมของผมนะการแก้ปัญหาในการสนับสนุนเงินระยะสั้นเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทำได้นะฮะ
ค่ะ
ทำได้นั้นมันผมทำได้แต่การทำเนี่ยไม่ได้ใช้จ่ายจนไม่เห็นทิศทางการแก้ไขอะฮะ คือตอนนี้เราเริ่มรู้สึกว่าเราเอาเงินเนี่ยไปเทหมดถูกไหมไปเทไปใช้จ่ายนะครับแต่มันไม่เห็นประโยชน์โภคผลในการที่จะแก้ปัญหาระยะยาว
ค่ะ
คือมันเหมือนกับนะต้องการรักษาฐานคะแนนเสียงนะสัญญาว่าจะแจกจะจ่ายก็แจกจ่ายแต่เราไม่เห็นผล ว่าการแจกจ่ายเนี่ยหรือนะหลังจากการแจกจ่ายเราจะมีวิธีการอย่างไรในการที่จะแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน อย่างเช่นนะตอนนี้โอเคละนะข้าวราคาตกต่ำเกษตรกรนะครับทำเสร็จสิ้นกระบวนความทั้งหมดกำไรละเกวียนไร่ละไม่เกิน600 บาทซึ่งนี่อันตรายมากมันไม่ใช่แก้ปัญหาด้วยการเอาเงินไปให้อย่างเดียวมันต้องคิดทำยังไงให้เพิ่มมูลค่ากำไรสูงขึ้นตอนนี้นะประเทศไทยเนี่ยผมดูตัวเลขนะผลผลิตการปลูกข้าวเนี่ยเราต่ำกว่าใครเพื่อนในโลกนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเรามีปัญหาเรื่องเทคโนโลยีแล้วล่ะ ซึ่งเรื่องนี้ต่างหากที่ผมคิดว่ารัฐบาลต้องคิดว่าเราจะเพิ่มเทคโนโลยีการผลิตยังไง ที่จะทำให้นะการผลผลิตของเราต่อไร่ มันเท่ากับเวียดนามมันเท่ากับประเทศอื่นในโลกนี้ที่เขาก็ปลูกข้าวได้ดีพอๆกับเรา ถูกไหมสองเราจะต้องหาคิดวิธีการยังไงที่ทำให้การขายข้าวของคนไทยเนี่ยมันไม่ต้องผ่านโรงสีเพราะตอนนี้คนที่รวยก็คือพ่อค้าคนกลางนะกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทุนผู้ค้าข้าว นะครับไม่เชื่อถามเสี่ยเปียงที่เสี่ยเปียงที่ในคุกได้แต่เกษตรกรนะฮะก็ยังยากจนเหมือนเดิม แล้วเราไม่มีวิธีการหรืออย่างน้อยนะฮะการใช้จ่ายเงินอย่างไรไปเนี่ยช่วยบอกประชาชนหน่อยว่าเรามีแผนระยะยาวอย่างไร ที่จะแก้เรื่อง
ครับ
รถไฟฟ้าที่ทำยังไงเกิดความยั่งยืนนะเรื่องเกษตรกรก็ดีเรื่องพลังงานก็ดีทั้งหมดเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเลยนะซึ่งมันเป็นงูกินหางนะฮะ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นงูกินหางคือมันกลับมาที่เดิมโดยที่ไม่มีแนวทางในการแก้ปัญหาระยะยาวพูดส่องต่อประชาชนให้รู้ว่าอะไรคือทิศทางของประเทศหลังจากนี้ไปเพราะไม่อย่างนั้นนะเราก็จะใช้จ่ายกันจนประเทศอาจจะมีปัญหาวิกฤตทางการเงินได้อะ
ครับ เนี่ยครับเขาก็บอกว่าไอ้เรื่องไอ้เกษตรเนี่ย พ่ออ้วนเนี่ยก็เป็นทั้งรองนายกคุมเกษตรด้วยคุมพาณิชย์ด้วยแล้วมึงทำไมไม่รู้จะคุยกับมนัสวะไม่คุยให้มันรู้เรื่องว่าจะเป็นยังไงมึงก็ไปของมึงเรื่อยเปื่อยเอาแต่เงินสนับสนุนไปอย่างเดียวเนี่ยผมว่าแม้สมัยก่อนแกสู้แต่ตอนนี้แกไม่สู้เลย
ครับ คือส่วนหนึ่งนะ ไอ้ส่วนหนึ่งที่ผมมองรัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลบริหารแบบไซโลอะฮะ
ครับ
คือเป็นรัฐบาลผสมจริงเป็นรัฐบาลผสมแต่แต่ละพรรคเนี่ยก็
<laughs>
ค่ะ
จะมีพื้นที่ของตัวเองอาณาจักรของตัวเองกระทรวงใครกระทรวงมัน
ครับ
ค่ะ
กระทรวงมันก็เลยทำงานต่างคนต่างทำอะฮะเพราะต่างคนต่างรักษาผลงานของตัวเองเอาไว้เพราะรู้ว่าอนาคตหรือว่าระยะยาวรัฐบาลเนี่ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้ทุกคนก็
ครับ
ค่ะ
รักษาพื้นที่ตัวเองอย่างเช่นสังเกตดูง่ายๆนะคุณ ที่ดูแลกระทรวงการคลังนะคุณพีรพันธ์เนี่ยเขาก็พยายามทีมงานของเขาหรือว่าการสื่อสารของคนที่นิยมพรรครวมไทยสร้างชาติก็พยายามจะบอกว่านี่เป็นรัฐมนตรีเก่าของพลเอกประยุทธ์
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
นี่คือผลงานของพรรคนะครับรวมไทยสร้างชาติไม่เกี่ยวกับเพื่อไทย
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมหรือในกรณีของธรรมนัสนะก็จะมีคนไปบอกนี่คือนะผลงานของพรรคพลังประชารัฐนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นรัฐบาลก็จริงแต่นี่คือผลงานของพลังประชารัฐคือพลเอกประวิตร
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือทุกคนบริหารงานในลักษณะเป็นไซโล
ครับ
แล้วนายกเนี่ยก็อย่างที่เรารู้อันนายกก็ไม่ค่อยคือมีอำนาจในฐานะผู้บัญชาบัญชาสูงสุดแต่ลึกๆแล้วไม่มีใครเกรงใจท่านนะฮะ
ครับ
ค่ะ